ทางด้านของโฆษกพรรคเพื่อไทยเองนะคะก็ตำหนิการทำหน้าที่ของกสม.ที่ไม่รักษาสิทธิ์ของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะแต่กลับไปปกป้องม็อบประชาธิปัตย์ขณะที่ศรส.ก็เชื่อนะคะว่ากรรมการสิทธิ์จะเข้าใจเรื่องการเนรเทศนักธุรกิจชาวอินเดียค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบกล่าวถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.จะทำหนังสือขอให้ชี้แจงกรณีขับไล่นายสาธิตเซกัลนักธุรกิจอินเดียแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ยังไม่ได้รับหนังสือแต่เชื่อว่าหากชี้แจงกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะเข้าใจเพราะที่ผ่านมานายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่ได้เหมาะสมนอกนั้นไม่เห็นว่าไม่เป็นกลางโดยเฉพาะกรณีที่ไม่ออกมาประณามนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะที่สั่งให้มีการสลายการชุมนุมเวลากลางคืนขณะเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไรก็ตามได้ให้นโยบายเจ้าหน้าที่ตำรวจให้สามารถป้องกันตัวได้หลังเมื่อวานนี้ตำรวจจราจรถูกกาดม็อบประชาธิปัตย์ทำร้ายระหว่างเดินทางกลับบ้านนะคะบริเวณชิดลมค่ะขณะที่นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการทำหน้าที่ของกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ที่ออกมาแสดงท่าทีต่อกรณีการเนรเทศนายสาธิตเซกัลที่ทำผิดพรกฉุกเฉินว่าเป็นการละเมิดสิทธินั้นเป็นเครื่องสะท้อนได้อย่างชัดเจนอีกครั้งถึงความเป็นสองมาตรฐานในการทำหน้าที่ที่โอบอุ้มผู้ที่ทำผิดกฎหมายไม่รักษาสิทธิของประชาชนคนไทยที่ออกมาเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
เรื่องของนายสาธิตเซกันเนี่ยยื่นหนังสือร้องเรียนกรณีถูกเนรเทศเนี่ย ขึ้นเป็น เรื่องสำคัญเลยครับ แต่เรื่องประชาชน ถูกละเมิดสิทธิ์ โดยเฉพาะการเลือกตั้งล่วงหน้า 26 มกราคม และการเลือกตั้งทั่วไป 2 กุมภาพันธ์กรรมการสิทธิ์หายหัวไปไหนครับไม่มีครับ ไม่เคยพูดถึงการละเมิดสิทธิ์ของประชาชน การที่กลุ่มนายสุเทพกับพวกและพระพุทธอิสระไปปิด เขตหลักสี่จนเกิดมีการปะทะคนเจ็บ มีการใช้อาวุธสงครามกรรมการสิทธิ์หายหัวไปไหนครับไม่มีครับ แต่ พอกรณีนายสาธิตเซกันวันนี้ขึ้นนะครับ ผมถามว่า กรรมการสิทธิ์โดยเฉพาะนางอมรา ซึ่งเป็น ประธานกรรมการสิทธิ์และกรรมการสิทธิ์ ที่เหลือทั้งหมดเนี่ย กินเงินเดือนภาษีใครครับ ประชาชนคนไทยนะครับ
นายพร้อมพงษ์ได้กล่าวด้วยนะคะว่าจะไม่ขอเรียกร้องให้กสม.หรือนางอมราพงษาพิษประธานกสม.ลาออกเพราะยังไงนางอมราก็ไม่มีวันที่จะทำแต่จะขอเรียกร้องประชาชนให้ส่งจดหมายหรือหนังสือประท้วงการทำงานของกสม.ทางเว็บไซต์และทางไปรษณีย์เพื่อแสดงเจตนารมณ์นะคะว่ากสม.นั้นไม่ทำหน้าที่รักษาสิทธิ์ของคนไทยค่ะ